บทนี้นะครับเป็นบทที่ชื่อว่าคุณสมบัติทางกลนะครับ mechanical behavior เยอะเยอะเยอะเลยนะฮะ บทนี้นะครับเป็นบทที่พูดถึงในเรื่องของคุณสมบัติที่แบบถ้าเกิดเราได้ยุ่งเกี่ยวกับ material สักหน่อยนะครับไม่ว่าเราจะต้องไปศึกษาว่า material เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันจะใช้งานในเรื่องของทางกลได้ไหมเนี่ยนะฮะก็จะเจอคุณสมบัติอันนี้ค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะพวกแบบความแข็งแรงความแข็งความเหนียวอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามีประโยชน์นะครับถ้าเกิดเราได้เข้าไปเกี่ยวนะในการเลือก material หรือว่าการเปรียบเทียบ ว่าเฮ้ยอันนี้ใช้ได้หรืออันนี้แข็งแรงกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมว่าก็เห็นได้ค่อนข้างจะบ่อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับบทนี้นะครับมันเป็นในเรื่องของการศึกษาที่ว่านะครับเราจะต้องไปกระทำอะไรกับวัสดุใช่ไหมฮะแล้วเราก็แล้ววัสดุเนี่ยมันจะตอบสนองยังไงนะอันนี้คือเป็นทางกลนะเพราะนั้นเราจะบอกว่าเราต้องกระทำทางกล แล้วเราก็จะศึกษาว่าวัสดุเนี่ยมันจะตอบสนองทางกลยังไงนะครับอันนี้คือหลักๆเลยนะเพราะนั้นมันจะมีนะเดี๋ยวเราจะเรียนกันก็คือการกระทำกับมันนะฮะแล้วการที่วัสดุตอบสนองแล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายท้ายๆหน่อยเราจะเรียนถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำแล้วก็การตอบสนองมันก็เป็นสมการนะครับนะ โอเคเพราะนั้นอย่างแรกนะครับเรามาเรียนกันก่อนว่าเวลาเรากระทำวัสดุเนี่ยนะฮะมันมีวิธีการยังหรือว่ามันมีวิธีวัดหรือวิธีคิดยังไงนะครับอย่างแรกก็คือออกแรงกับวัสดุนี่เองนะครับออกแรงเข้าไปเลยนะครับแต่ทีนี้เวลาเราพูดถึงการกระทำกับวัสดุเนี่ยใช่เราออกแรงแต่ว่าเวลาเราศึกษามันเราไม่ได้ศึกษาแรงโดยตรงนะเราจะศึกษาผ่านนะครับคุณสมบัติที่เรียกว่าความเค้นนะครับเพราะนั้นอย่างแรกที่เราต้องเรียนกันก่อนเลยก็คือความเค้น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 นั่นเองนะครับ ชื่อก็บอกแล้ว engineering stress นะครับซึ่งผมก็ขอแปลภาษาไทยว่ามันคือความ เดี๋ยวไม่ต้องใช้สีแดงอะไรนะยังไม่ต้องเน้นมาก มันคือความเค้นนะฮะ เพราะนั้นอย่างแรกที่ผมอยากจะ มาโน้ตให้เราดูก่อนเลยนะครับก็คือว่า มันชื่อว่า stress ใช่ไหมเห็นคำว่า stress ข้างบนไหมนะฮะ stress เนี่ยถ้าเราแปลภาษาอังกฤษเลยเนี่ยนะครับมันแปลว่าความเครียดถูกไหมแบบเฮ้ย I'm stressed นะครับ I'm stressful อะไรอย่างงี้นะครับนะ หมายถึงว่า it is stressful อะไรเงี้ยนะครับมันคือความเครียดแต่ว่าเวลาแปลภาษาไทยนะฮะคำว่า stress ในเชิงของวัสดุเนี่ยเรียกว่าความเค้น เดี๋ยวมันจะงงเพราะว่าหมายถึงว่าเดี๋ยวมันจะสับสนได้ง่ายเพราะว่าเดี๋ยวมันมีอีกคำหนึ่งที่ชื่อว่า strain นะฮะ อันเนี้ยแปลว่าความเครียดนะซึ่ง ตอนแรกๆที่ผมเรียนเรื่องนี้ผมก็ตอนแรกผมเข้าใจว่าเฮ้ยหนังสือผิดหรือเปล่านะครับ engineering stress ทำไมเรียกว่าความเค้นแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีคำว่า strain เนี่ยดันเรียกว่าความเครียดนะแต่ว่าไม่ผิดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ผมก็รู้สึกว่านะมันสับสนนะแล้วผมก็เห็นนักเรียนหลายๆคนนะฮะที่ผิดไม่ใช่ทุกปีแต่ก็มีบางคนที่ผิดเพราะว่าในเรื่องของคำว่า stress แต่มันดันเป็นความเค้นไม่ใช่ความเครียดนะเพราะนั้นผมบอกไว้เลยว่า stress นี่คือความเค้นนะครับแล้วก็ตัวย่อของมันเนาะนะครับตัวย่อคือ ความเค้นนะต้องเขียนเล็กๆนี่เรียกว่าตัวย่อแต่ไม่ใช่นะครับตัวย่อเนี่ยคือตัวซิกมานะครับ โอเคทีนี้ความเค้นเกิดจากอะไรนะฮะเกิดจากการกระทำก็คือความเค้นเนี่ยคือเราไปกระทำกับวัสดุเนี่ยมันจะเกิดความเค้นขึ้นมานะครับทีนี้ความเค้นนะอย่างแรกก็คือว่า มันเป็นปริมาณนะฮะที่ประกอบไปด้วยค่าหลายๆค่านะครับภาษาถ้าเราเรียนต่อไปนะฮะเราจะได้เรียนในเรื่องของความเค้นในเชิงที่ว่ามันเป็น tensor เนี่ยมันเป็น object หนึ่งทางวิศวกรรมหรือว่าทางการคิดพวก mechanic เนี่ยนะฮะที่มันประกอบไปด้วยหลายๆเลขอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าเราในวิชานี้เราคงไม่เรียนความเค้นในมิติของการที่ว่ามันเป็น tensor นะเพราะว่ามันยากเกินมันจะวุ่นวายเกินเราแค่เรียนว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีความเค้นในโหมดอะไรบ้างเท่านั้นเองนะคือเป็นเวอร์ชั่นที่ง่ายกว่าแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วความเค้นมันเป็น tensor มันไม่ใช่เป็นตัวเลขธรรมดามันเก็บตัวเลขได้หลายตัวนะครับแต่ทีนี้เราคล้ายๆว่าเราจะแยกโหมดเป็นความเค้นหลายๆโหมดแล้วกันเนาะนะครับ อย่างในโหมดแรกอย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าการที่สมมติว่าเรามีวัสดุใช่ไหมฮะแล้วเราดึงขึ้นกับดึงลงแบบนี้นะครับอันนี้นะครับมันเรียกว่าการเขาเรียกภาษาเขาเรียกว่าการดึงแบบนี้มันจะทำให้เกิดความเค้นที่เรียกว่า tensile stress นะเพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวเราค่อยๆนะฮะค่อยๆซึมซับไปนะ tensile stress นะหรือภาษาไทยเนี่ยนะฮะมันเรียกว่าความเค้นแบบดึง โอเคไหมฮะ นะครับแต่เพราะนั้นผมพูดอีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะก็คือว่าเรากระทำกับวัสดุด้วยแรงถูกไหม แล้ววัสดุเนี่ยมันเกิดความเค้นขึ้นมาถ้าเรากระทำแบบนี้ก็คือดึงขึ้นดึงลงแบบนี้ มันเกิดโหมดของความเค้นที่เรียกว่าความเค้นแบบดึงนะเรียกว่า tensile stress นะครับ โอเค ทีนี้ก่อนจะไปต่อนะครับผมขออนุญาตมาโชว์นิดนึงว่าตรงนี้นะครับ ไม่เหมือนฟิสิกส์นะครับในฟิสิกส์เนี่ยนะฮะเวลาเรามีสมมติว่าเรามีวัสดุใช่ไหมเราเวลาจะเรียนโจทย์ฟิสิกส์นะเราอาจจะเพิ่งอินทานเสร็จอาจจะแบบ ฟินมาก มีกล่องวัสดุอะไรก็ได้คุณกระทำด้วยแรงใช่ไหม F นะฮะ สังเกตว่าในฟิสิกส์เนี่ยนะฮะคุณมี object ของคุณใช่ไหมฮะคุณกระทำด้วยแรงนะฮะเกิดอะไรขึ้น วัสดุเคลื่อนที่ถูกไหมครับหมายถึงว่าไม่คือไม่นับว่ามันมีแบบแรงเสียดทานอะไรนะไม่เอานะแต่ประเด็นก็คือถ้ามีแรงวัสดุมันก็ควรที่จะเคลื่อนที่ถูกไหมครับ แต่ใน material นะครับเรากระทำวัสดุด้วยแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไม่ได้อยากให้มันเคลื่อนที่นะเพราะฉะนั้นเราอยากจะดูว่าวัสดุเวลามันเจอแรงแล้วเนี่ยมันได้รับหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงตัวเองในเชิงตอบสนองทางกลยังไงเพราะนั้น ในมุมมองของ material เนี่ยอันนี้เราเวลาเราออกแรงสมมติว่าเราบอกว่าเราจะดึงวัสดุไปทางด้านซ้ายเนี่ยนะไอ้ด้านขวาเนี่ยนะเราจะต้องออกแรงตรงกันข้ามให้มันสมดุลให้มันเกิดความสมดุลทางด้านทางกลเขาเรียกว่า mechanical equilibrium พูดง่ายๆก็คือในวัสดุของเราเวลาเราบอกว่าเราออกแรงกับวัสดุเนี่ย มันต้องไม่เคลื่อนที่นะครับนะมันต้องมีอีกแรงหนึ่งมา balance กันนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเราทำแบบเนี้ย ถ้าเป็นในเชิงฟิสิกส์ก็คือไม่มีอะไรก็แปลว่าเฮ้ยไม่เคลื่อนที่วัสดุเฉยๆจบแต่ว่าในวัสดุใน material ไม่จบนะฮะเวลาวัสดุเจอแรงแบบนี้เนื้อข้างในของมันเนี่ยในเนื้อข้างในของมันเนี่ยมันจะเริ่มมีการตอบสนองทางกลก็คือมันจะเริ่มเสียรูปนะมีการเปลี่ยนแปลง shape ของตัวเอง ไม่เราเนี่ยนะในเชิงของวัสดุศาสตร์เราสนใจว่าวัสดุเนี่ยมันจะเปลี่ยน shape ตัวเองยังไง นะไม่เกี่ยวอะไรกับการเคลื่อนที่ไม่เกี่ยวอะไรกับการหมุนไม่ใช่ motion นะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมอยากจะบอกเฉยๆนะฮะเพื่อเปรียบเทียบว่าไม่ใช่ฟิสิกส์นะเพราะฉะนั้นเวลาคุณออกแรงขึ้นคุณก็ต้องออกแรงลงให้มันเท่ากันวัสดุมันจะได้ไม่เคลื่อนที่แต่ว่ามันมีการยืดออกอันนี้ไม่เหมือนฟิสิกส์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความเค้นแบบดึงวัสดุเนี่ยมันเจอการกระทำที่ มันอาจจะทำให้มันเกิดการตอบสนองแบบยืดออกเขาเรียกว่าความเค้นแบบดึงแต่ผมยังไม่พูดถึงการตอบสนองนะฮะอันนี้คือแค่เราไปกระทำกับวัสดุนะครับทีนี้ความเค้นแบบดึงนะฮะมีนิยามยังไงบ้างนะครับ ก็คือเราจะให้สัญลักษณ์เป็นซิกมา t นะฮะแล้วก็เท่ากับนะฮะเราจะใช้แรงนะฮะปริมาณของแรงก็คือ ft ของเราเนาะนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย ส่วนด้วยนะครับแล้วก็ A นะฮะ A เนี่ยคือ area เห็นไหมฮะเขาเขียนไว้ในรูปแล้ว A เนี่ยคือ area นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือสูตรแรกนะฮะที่เรียกว่าสูตรหายใจเข้าไปลึกๆแล้วลองเฮ่อออกมาสูตรเยอะนะ แบบนี้ เพราะนั้น นิยามของความเค้นนะครับในแนวดึงด้วยนะครับนะ ก็คือว่ามันคือแรงนะฮะที่กระทำนะก็คือจริงๆแล้วมันคือแรงที่ตั้งฉากกับพื้นที่ด้วยนะ by the way อันนี้คือถ้าดูรูปก็จะน่าจะพอมองออกแรงที่ตั้งฉากกับพื้นที่หารด้วยพื้นที่เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับลองมาดูอีกนิดนึงว่านะครับอันนี้นะครับผมขอไปเขียนเป็นสีแดงก็คือว่านะฮะเดี๋ยวมันจะมีความสำคัญก็คือ พื้นที่ตรงนี้นะครับไม่ใช่พื้นที่ธรรมดาไม่ใช่ A เฉยๆนะผมอยากจะย้ำว่ามันเป็นเขาเรียกว่า A0 อันนี้เขียนเป็นสีแดงเพื่อย้ำความแตกต่าง นะครับทำไมถึงต้องเขียนเป็น A0 นะฮะนิยามมันก็คือว่ามันคือนะฮะ พื้นที่เริ่มต้นครับ โอเคนะครับ ทำไมผมถึงต้องย้ำแล้วก็เขียนแบบนี้นะครับ ไอเดียของมันก็คือนะฮะคุณลองคิดดีๆนะครับว่าสมมติว่าวัสดุเนี่ยมันกำลังยืดออกใช่ไหมฮะคุณดึงให้มันยืดออก ส่วนใหญ่แล้วนะฮะมันจะมีการเปลี่ยนเชฟทางด้านข้างก็คือส่วนใหญ่คือผอมลงนึกออกปะวัสดุเวลายาวขึ้นส่วนมากมันก็ผอมลง ทีนี้พอผอมลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าพื้นที่หน้าตัดสีฟ้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นทีนี้เราก็ต้องกำหนดให้ชัดเจนว่าเอ้ยเราจะเอาค่าอะไรไปหารแรงนะฮะในเชิงของทางวิศวกรรมเนี่ยอันนี้คือที่มาของคำว่า engineering stress เนี่ยเราบอกว่าให้เอาพื้นที่เริ่มต้นคือพื้นที่ก่อนดึงเป็นค่าเอาไปหารค่าแรง นะเพราะนั้นสังเกตว่าไม่ว่านะฮะไม่ว่าวัสดุเราจะยืดออกขนาดไหน พื้นที่มันจะเล็กลงขนาดไหนไม่เกี่ยวนะฮะเราก็ยังหารด้วยค่า A0 เหมือนเดิมนะฮะเพราะนั้นผมขอย้ำด้วยสีเทานะครับว่าตรงนี้ มันคือค่าคงที่นะครับ เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆจะมีอีกมิติหนึ่งก็คือว่าเราก็อาจจะคิดต่อไงเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราจะใช้ A ที่มันเป็นค่าไม่คงที่ได้ไหมเป็นค่าที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ไหมนะครับคำตอบก็คือมีนะฮะแต่ว่าท้ายบทนะเราก็จะมีอีกปริมาณหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการหารด้วยค่า A ที่ไม่ใช่ค่าคงที่ก็มีนะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับมีคนคิดเหมือนคุณแหละว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะครับ แน่นอนนะฮะเรามาดูหน่วยกันก่อนหน่วยนะฮะก็คือ หน่วยของ force คือนิวตันนะครับ N นะแล้วก็หน่วยของ A นะฮะก็เอาเป็น SI นะฮะเมตรกำลังสองนะครับ แล้วก็ หน่วยแบบนี้นะครับนิวตันต่อเมตรกำลังสองเนี่ยภาษาอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าพาสคาล เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าพาสคาลนะฮะหรือตัวย่อว่า PA นะฮะอาจจะอยู่ในบริบทของเรื่องของความดันไหมนะครับนะก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าความดันมันก็คือความเค้นแบบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในเรื่องของความเค้นในแนวดึงนะถามว่ามีแค่นี้ไหมนะครับยังมีมากกว่านี้นะครับอีกนิดนึงที่ผมอยากจะเสริมให้ก็คือว่านอกจากเราจะดึงแบบขึ้นลงถูกไหมฮะเราดึงแบบลงขึ้นได้ไหมถูกไหมเราคิดเล่นๆเนาะนะฮะ แทนที่ผมจะดึงข้างบนดึงขึ้นข้างล่างดึงลงทำไมผมจะไม่ทำแบบนี้ได้บ้างก็คือแทนที่ผมจะดึงขึ้นผมดึงลงก่อน แล้วผมก็ดึงขึ้นแบบนี้หมายถึงว่าขอโทษ อัดลงแล้วก็ดึงขึ้นสวนทางกันเนาะนะครับ คำตอบก็คือได้แน่นอนนะครับคุณจะทำแบบนี้ก็ได้นะอันนี้เขาเรียกว่าโหมดในการอัด นะคุณสามารถอัดให้วัสดุมัน เขาเรียกว่ามันหดลงได้ถูกไหมนะครับ ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่มันเขาเรียกว่าคล้ายคลึงกับโหมด tensile มากๆก็คือเขาเรียกว่า compressive stress นะครับ โอเคไหม compressive stress นะครับโอ้โห ชื่อหรูหราดูดีนะครับมันเป็นความเค้นแบบอัดนะครับ ภาษาเรียกว่า โอเค ความเค้นแบบอัดนะชื่อก็ตรงไปตรงมานะครับ compressive compress นะเหมือนกันอัดใช่ไหมฮะ ทีนี้ความเค้นแบบอัดเนี่ยมีรายละเอียดยังไงนะจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับความเค้นแบบดึงมากๆเลยนะฮะแค่นะครับ FT เนี่ยนะฮะพอนะครับพอมันเป็นการดึงให้มันอัดเนี่ยเราจะถือว่าเครื่องหมายเนี่ยมันจะน้อยกว่า0นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าที่เรากำหนดขึ้นมาในเชิงของวัสดุก็คืออะไรก็ตามถ้าแรงมันดึงให้วัสดุมันขยายออกนะยืดออกก็เราถือว่า F เป็นบวกแต่ว่าถ้าเกิดเราจะดึงให้วัสดุมันหดลงเนี่ยเราจะใช้เครื่องหมายอันนี้เป็นในเชิงของเราเองในวิชาของเราเองนะฮะก็คือไม่ใช่ในศาสตร์ material เนี่ยแหละนะฮะในศาสตร์ mechanic ด้วยแหละจริงๆแล้วนะฮะเราจะบอกว่า FT เนี่ยให้มันติดลบ นะครับ นะแล้วพอ FT มันติดลบปุ๊บเนี่ยเราก็จะบอกว่าค่าซิกมาเนี่ยนะฮะ ติดลบเหมือนกัน โอเคไหมครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าติดลบในภาษาของเราก็คือมันก็จะมีแรงหนึ่งที่ ลงอีกแรงหนึ่งขึ้นนั่นแหละเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันทำในรูปแบบที่ทำให้วัสดุเนี่ยมันหดลง นะครับนะ โอเคนะครับก็ถ้าไม่ทันยังไงบอกผมหน่อยนะครับนะโวยวายหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวผมก็ ฟรีสไตล์ผมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือด้านซ้ายนะครับต่อมาเป็นในด้านขวาเพราะมันมีอีกสักโหมดหนึ่งนะครับที่เราก็จะมาศึกษากันหน่อยนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตไปต่อทางด้านขวานะครับทางด้านขวาเนี่ยนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าอีกโหมดหนึ่งของการให้แรงแล้วก็ทำให้เกิดความเค้นนะในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ความเค้นตรงนี้นะครับมันเกิดจากการที่สมมติเราพิจารณาพื้นที่สีฟ้าก็คือ area ของเราเนาะนะครับ พื้นที่หน้าตัดของเราเนาะนะครับแทนที่เราจะทำให้แรงของเราเนี่ยมันตั้งฉากกับพื้นที่หน้าตัดเราทำให้มันเฉียงนะครับก็คือสีดำนะคือตัวสีดำตรงนี้ นะครับตัวนี้ แต่ที่สังเกตว่าเวลาผมทำแบบนี้นะครับผมก็ต้องมีอีกแรงหนึ่งนะฮะที่มันเท่ากันแล้วก็ตรงข้ามในทิศทาง ให้มัน balance นะครับเวลาทำตรงนี้เนี่ยนะฮะต้องทำในรูปแบบที่ว่าวัสดุไม่หมุนด้วยนะฮะไม่ใช่คุณมาดึงแบบนี้แต่ว่าโดยจุดศูนย์กลาง มันเกิดโมเมนต์ไม่เอานะฮะคือต้องทำให้มันไม่หมุนนะครับนะไม่เกี่ยวกับ motion เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดการที่ว่าจริงๆแล้วผมสามารถจะแตกแรงออกมาได้ถูกไหมฮะสมมติว่าผมแตกให้เป็นแรงที่เป็น FT อันนี้ก็คือแรงที่ตั้งฉากกับ พื้นที่หน้าตัดใช่ไหมฮะ แล้วก็มันจะมีตัวที่มันขนานกับพื้นที่หน้าตัดก็คือ FS ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเราจะโฟกัสที่ตัว FS เพราะว่า FT ก็คือส่วนที่ทำให้เกิดการยืดออกในลักษณะตรงนี้เนาะแต่ว่ามันจะมีส่วนที่เป็น FS ซึ่งมีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเห็นไหมฮะมันมีทั้งข้างล่างบนนะซึ่งตรงนี้นะครับเราเรียกว่าส่วนที่ทำให้เกิดความเค้นนะแบบเฉือนนะภาษาเรียกว่า shear นะอ่านดีๆนะไม่อ่านแบบ shear นะอ่านดีๆ shear นะฮะ stress ภาษาไทยเรียกว่าความเค้นแบบเฉือนนะครับ แล้วก็นิยามของมันนะครับคือ sigma s นะครับ sigma s นะครับเท่ากับ เอาแรงที่ขนานกับพื้นที่นะครับแล้วหารด้วย a 0นะครับ แรงที่ขนานกับพื้นที่แล้วหารด้วย a 0ครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรอะไรนะสูตรหายใจเข้าไปลึกๆนะครับ เพราะนั้นอย่าลืมนะครับว่ามันเป็น A ที่เป็นพื้นที่เริ่มต้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ในมิติเดียวเขาเรียกว่าเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นสังเกตว่านะครับผมอยากให้เราได้ไอเดียว่า จริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีการ ออกแรงแบบเนี้ยนะครับวัสดุเนี่ยมันก็ยืดออกนะฮะมันยืดออกด้วย component FT แต่ว่า component FS เนี่ยมันจะเป็นแรงที่ทำให้วัสดุเนี่ยมันมีการเสียรูปในเชิงที่ว่า ถ้าเกิดมันเคยเป็นเหลี่ยมๆมีมุม90มันก็จะเป็นมุมที่มันไม่90หรือว่ามันจะเริ่มเอียงอ่ะพูดง่ายๆนะในลักษณะของการเปลี่ยนเชฟในเชิงของมุมที่มันไม่ใช่90เนี่ย เราเรียกว่ามันเป็นเราเรียกว่าวัสดุเนี่ยเกิดความเค้นแบบเฉือนละ แล้วเดี๋ยวมันจะตอบสนองนะในเชิงของความ ในการเปลี่ยนแปลงรูปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนในสไลด์ต่อไปนะครับ โอเคนะครับก่อนที่ผมจะไปจากสไลด์นี้นะครับผมมีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะเกริ่นให้เราฟังก่อนก็คือ เราอาจจะสงสัยหรือไม่ก็ตามแล้วแต่นะครับแต่อยากจะพูดให้เราคิดหน่อยก็คือ ทำไมต้องมีความเค้นถูกไหมทำไมไม่บอกว่าออกแรงเท่าไหร่แล้วจบเลยใช่ไหมทำไมไม่ใช้ force อ่ะก็ force ก็ตรงไปตรงมาทำไมจะใช้ความเค้น ทำไมต้องเอา force มาหาร area เนี่ยเพื่อนะครับนะอันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคุณก็จะเห็นสิ่งนี้เหตุผลตามมานะแต่ว่า อย่างแรกก็คือว่า ในเรื่องนี้นะครับเราสนใจสุดท้ายแล้วเราอยากที่จะทำนายแล้วกันเราอยากจะทำนายว่าวัสดุเนี่ยมันจะตอบสนองกับเรายังไงนะ ทีนี้ไอเดียของมันก็คือ เราจะต้องหาปริมาณอะไรบางอย่างนะที่มันเป็นตัวแทนว่า วัสดุเนี่ยโดนกระทำเยอะหรือโดนกระทำน้อย นะพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือสมมติว่าคุณออกแรงใส่วัสดุเนี่ย วัสดุมันจะตอบสนองยังไงเนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่ามันรู้สึกว่ามันโดนเยอะหรือมันโดนน้อยพูดง่ายนะเหมือนคุณไปถีบวัสดุคุณไปถีบต้นไม้อย่างเงี้ยต้นไม้มันเจ็บไหมอะนะครับ ทีนี้ไปมาเนี่ยการใช้แรงเฉยๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่บอกไม่ได้ว่าวัสดุเนี่ยมันจะเจ็บหรือไม่เจ็บนะครับนะ ไอเดียของมันก็คือสมมติว่านะครับคุณออกแรงเท่ากัน100นิวตันก็ได้แล้วแต่นะคุณจะดึงเสาสมมติว่าคุณมีเสาทรงกระบอกก็ได้นะครับคุณจะดึงเสาด้วยแรง100นิวตันแปลว่าคุณดึงด้านหนึ่งแล้วคุณก็อีกด้านหนึ่งคุณก็ต้องดึงด้วยแรง100นิวตันนะฮะก็คือดึงให้มันยืดออก ถ้าคุณมีเสาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่ใหญ่เป็นเสาบ้านใหญ่มาก แรง100นิวตันที่คุณดึงเนี่ยนะมันวัสดุเนี่ยมันจะแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับมันไม่รู้สึกเลยไม่เจ็บเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเอาแรง100นิวตันไปดึงนะฮะไปดึงเข็มที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะฮะหรือว่าพื้นที่หน้าตัดน้อยมากเนี่ย วัสดุเนี่ยมันจะรู้สึกเยอะมากคือพูดง่ายคือเข็มคุณก็อาจจะขาดไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย นะเพราะนั้นด้วยแรงที่เท่ากันนะฮะขึ้นอยู่กับขนาดของวัสดุนะครับวัสดุเนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บไม่เท่ากันนะอันนี้เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นแรงเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่บอกเราไม่ได้วัสดุมันรู้สึกยังไงมันจะโดนเยอะหรือมันโดนน้อยแต่ว่าสิ่งที่ดีกว่าหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า มีความ เป็นสิ่งที่เป็นมาตรวัดที่ดีกว่าว่าวัสดุจะโดนเยอะหรือโดนน้อยหรือจะเจ็บหรือไม่เจ็บเนี่ยนะครับใช้ความเค้นก็คือมันเอาแรงส่วนด้วยพื้นที่ นะเพราะนั้นมันสังเกตว่ามันไม่ใช่แรงอย่างเดียววัสดุมันจะโดนเยอะหรือโดนน้อยเนี่ยหรือว่ามันรู้สึกเจ็บไม่เจ็บอ่ะมันคือแรงส่วนพื้นที่ นะครับนะเพราะนั้นมันมีมิติของขนาดของวัสดุเข้ามาเนี่ยไอ A0 เนี่ยคือขนาดของวัสดุไงนะเพราะนั้นผมอยากจะพูดให้กลับกันอีกอันหนึ่งนะเผื่อเราจะได้เห็น วิชวลไลซ์อะไรมากขึ้นก็คือว่า สมมติว่าผมบอกว่าอ่ะ ผมทำให้วัสดุมันรู้สึกเจ็บเท่ากันก็คือผมบอกว่าผมออกแรงเนี่ยให้วัสดุ2ชิ้นแต่ว่ามีขนาดไม่เท่ากันนะอันนึงเป็นเสาบ้านอันนึงเป็นเข็มนะฮะ ผมบอกว่าให้วัสดุเนี่ยมันมีความรู้สึกเท่ากันก็คือต้องให้ความเค้นที่เท่ากันนะเพราะนั้นสมมติว่าความเค้นเนี่ยสมมติว่าหน่วยมันเป็นส่วนมากหน่วยมันจะเป็นเมกะพาสคาลก็คือเป็น1ล้านปาสคาลสมมติผมบอกว่า ผมขอออกแรงนะให้วัสดุเนี่ยทั้ง2อันเนี่ยมันมีความรู้สึกนะ ให้มันได้รับ100เมกะปาสคาลก็ได้แล้วแต่นะครับ คุณจะออกแรงหนึ่งให้เกิดให้วัสดุที่เป็นเสาบ้านเนี่ยได้รับความเค้น100เมกะปาสคาลคุณใช้แรงเยอะมากคุณต้องใช้อาจจะเครื่องดึงจริงนะ แต่ว่าคุณจะให้เข็มเนี่ยมีความรู้สึก100เมกะปาสคาลคุณใช้แรงนิดเดียว ไม่แน่ใจว่าอันนี้อาจจะเป็น analogy หนึ่งที่ช่วยเห็นเนาะแต่เพราะนั้นถ้าเกิดความเค้นเท่ากัน วัสดุที่มีขนาดใหญ่แปลว่าแรงที่ให้ต้องเยอะมากวัสดุที่เล็กแรงไม่ต้องเยอะมากอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นมันดูได้2แบบถ้าแรงคงที่ความเค้นมันอาจจะไม่เท่าแต่ถ้าเกิดความเค้นมันเท่าบางทีแรงมันไม่เท่าอะไรอย่างนี้มันมีมิติพวกนี้นะเดี๋ยวผมมี exercise คุณนะนั่งคิดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ อยากให้เกริ่นไปก่อนนะว่ามันมีมิติพวกนี้นะที่คุณนะอยากให้เริ่มสังเกตนะครับ